สวัสดีครับ ล้อ Xmax ตัวนี้ก็มาจากลพบุรีครับ พี่เขาส่งมา แต่ล้อเดิมแกทำสีมาแล้วครับ หน้าตาประมาณนี้ พวกสีพวกล้อที่ทำสีมาผมอาจจะขอคิดค่าทำเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าแต่ละที่เขาพ่นสีมายังไงครับ บางคนก็พ่นหนาแล้วเวลาเราลอกสีมันลอกยากครับ อย่างถ้าเป็นล้อเดิมโรงงานอย่างเงี้ยผมก็ลอกอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง สี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วครับ แต่ถ้าเป็นงานทำสีมาบางทีก็ไป หกเจ็ด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมก็เคยเจอครับ เพราะผมผมก็ใช้น้ำยาลอกสีเป็นตัวแบบแช่เนาะ ลอกสีเสร็จเรายิงทรายครับ แล้วก็มาลงเป็น layer แรกก็คือแดงแคนดี้ พี่เขาอยากได้เป็นแดงแคนดี้ครับ ล้อ Xmax ก็ยังเป็นล้อที่ผมคิดว่าพ่นยากครับ รองลงมาจากล้อ อาร์ วัน นะ ถ้าเป็นในคลาสสามร้อยก็น่าจะเป็นตัวที่พ่นยากที่สุดแล้ว เพราะว่าซอกกลางมันมันลึกครับ เวลาเราพ่นแต่ละทีก็นั่นแหละมันจะมีตรงปัญหาซอกกลาง ถ้าพ่นไม่ดีสีก็ไม่เต็ม แต่บางทีมันใส่ เอ บี เอส ไปใส่จานเบรกไปมันก็มองไม่เห็นครับ ก็ไม่มีอะไร แต่แค่เวลาเราพ่นก็พยายามอยากให้สีมันเต็มชิ้นงานเนาะ พ่นสีแดงเสร็จอบที่ สองร้อยองศาสิบนาทีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อโคม เราก็มาลงเป็นเคลียร์แคนดี้ปกติแล้วครับ เหมือนทุกครั้งที่เราพ่นไปนั่นแหละ พยายามเก็บซอกก่อน ก็คือถ้าปืนเพื่อนๆไม่ดีก็ยิงเช็คอุณหภูมิตรงแกนกลางครับ เพราะว่าแกนกลางจะมีความร้อนสูงกว่าสัก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบ องศาครับ มันเป็นอุณหภูมิที่ดีครับ ในความคิดผมนะคือมันสามารถถ้าเราพลาดสีกระอัก เรายังสามารถเป่าออกได้ครับ ถ้า เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบ นะ ถ้าเลยไป แปดสิบ อะ แล้วเวลาเราพ่นปุ๊บมันจะละลายติดเลยครับ เวลาสีอ้วกอะ มันก็จะเห็นเป็นตุ่มอันเนี้ย เราไม่สามารถแก้ไขได้ ก็พยายามคุมอุณหภูมิครับ ยิงเช็คแกนกลางก่อน เพราะว่าขอบยังไงมันก็เย็นอยู่แล้ว มันติดง่ายอยู่แล้วครับ ขอบมันไม่ค่อยมีซอกเนาะ สีแดงผมอบที่ สองร้อยองศาสิบนาทีนะครับ หน้าตาประมาณนี้เวลาโดนไฟ เตาผมสามเตานะครับ เตาเพื่อนๆอาจจะเตาเดียวหรือสองเตาอะ เรื่องอุณหภูมิเตามีมีส่วนสำคัญอยู่ครับในการอบสีแต่ละสีเนาะ อันนี้ก็ออกแดดก็หน้าตาประมาณนี้ ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ เก้าสอง Powdercoat อยากทำอะไรยังไงก็ทักมาถามได้ครับ ไม่ทำไม่เป็นไรครับ ทักมาคุยกันก่อนได้ ถามกันก่อนได้ ผมอาจจะตอบเพจช้าหน่อยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าทำงานคนเดียวค่อนข้างเยอะอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ